สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะติดตั้งเบาะแคปของกระบะเชฟโคโลราโดนะครับ แฟนคลับกระบะเชฟนะครับต้องดูนะครับ คลิปนี้ เริ่มต้นก็คือเราก็แกะพิงหลังออกก่อนนะครับ ก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ มันเป็นกิฟล็อก ไม่มีน็อต ค่อยๆแกะออกมานะครับ เสร็จแล้วก็เอาเบาะแคปของเรานะครับ ตัวพิงหลัง ไปเสียบเข้าตัวรูเดิมของเบาะเบาะแคปนะครับ มันมีตัวขายึดอยู่สามตัวครับ เสียบเข้าไปในรูได้เลย เสร็จแล้วก็ด้านล่างนะครับ เราจะยึดน็อต เปิดพรมขึ้นมาครับ เราก็จะเจอรู เราจะใส่น็อตเบอร์สิบนะครับ ตรงนี้ น็อตเบอร์สิบพร้อมแหวนเราก็แถมมานะครับ ก็อาจจะช่วยดันกันสักสองคนนะครับ แล้วก็ร้อยน็อตเข้าไปแล้วก็ยึดขันให้แน่นนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดพรมไว้เหมือนเดิม เบาะแคปของเราเป็นเบาะแบบฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ ผลิตตรงรุ่น ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้นะครับ ราคา ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ เนื้อแน่น นั่งนุ่มนะครับ อายุการใช้งานนาน ไม่ยุบตัวง่ายๆ และที่สำคัญมีโครงเหล็กด้านในด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เราก็จะวางตัวนั่งเข้าไปนะครับ ตัวนั่งก็วางใส่ฐานนะครับ แล้วก็กะระยะเอานะครับ ถ้าเราวางยื่นออกมาตรงที่วางขาเรามันจะแคบนะครับ หรือถ้าวางลึกไปก็จะปิดยาก กะเอานะครับ เอาพอดีพอดี เสร็จแล้วก็ยิงน็อตสี่ตัวนะครับ เรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่ด้วยนะครับ ในกรุงเทพและปริมณฑล ส่วนต่างจังหวัดนะครับ สามารถสั่งไปติดตั้งเองได้ครับ ติดตั้งไม่ยาก เรามีคลิปให้ดูนะครับ สกรูเป็นสกรูหัวสว่านนะครับ สามารถยิงทะลุเข้าไปตัวโครงรถได้เลย เราแถมมานะครับ อุปกรณ์ ลูกค้าแค่หาเครื่องมือ มีสว่านแล้วก็ประแจเบอร์สิบสองตัวก็สามารถติดตั้งได้แล้วครับ เบาะแคปเราราคา ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ ผลิตแบบตรงรุ่น มีโครงเหล็กด้านใน นั่งนุ่มอายุการใช้งานนานนะครับ ไม่ยุบตัวง่ายๆ มีบริการติดตั้งนอกสถานที่นะครับ ร้านเราอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ อำเภอบางพลี ลูกค้าท่านใดจะเรียกใช้บริการก็เชิญนะครับ สินค้าเป็นงานสั่งนะครับ สั่งตัดก่อนนะครับ สั่งผลิตก่อน โรงงานจะผลิตจะใช้เวลาอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ถึงจะได้ติดตั้ง เนี่ยครับผมลองนั่งให้ดูเลยครับ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ นั่งพอดีนะครับ เบาะแคปเราจะผลิตออกแบบมาให้เข้ากับสรีระในการนั่งนั่งสบายครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ